พี่น้องป้องปาย ขอบคุณครับทุกท่านทุกคน เช็ดมือเรียบร้อยแล้ว ให้พี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ พี่น้อง ขอบคุณนะครับ พู้นละแม่บ้านมาจั่งสิตำพี่น้อง คือแม่บ้านเลิกงานมากัน เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้นี่แฮ่งสิกรอบเด้อพี่น้อง ฝานใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งผักขี้เหล็กอีก พาพี่น้องเบิ่งผักขี้เหล็ก หอยข้าว หอมพี่น้อง หอมห่วยๆ เลย ไปดูกัน เฮ็ดท่าแม่บ้านพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ คักขนาดเลย ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันตอนพุ้นเด้อครับพี่น้อง ตอนกินข้าวหรือตอนตำบักหุ่งอีกเทื่อหนึ่ง แม่บ้านมาก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ก็สิประมาณนี้แหละครับ แกงผักขี้เหล็กเฮา เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ท่าแม่บ้าน แม่บ้านเลิกงานมาก็สิกินได้เลย แต่ถ้าตำบักหุ่ง ฝานบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว เอาบักหุ่งใส่ในตู้เย็นไว้จั่งสิกรอบพี่น้อง ฝานแล้วบักหุ่งใส่ในตู้เย็นไว้กรอบ เอามา พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บครับ ลูกโดดนี่บ่ธรรมดา คักๆๆ น้ำลายไหลแล้วล่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยงมาถิ่มมาปา ประมาณนี้ล่ะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ เต็มหม้อ แกงขี้เหล็ก เต็มหม้ออันนั้น <laughs> ปิดฝาหม้อไว้แล้วพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้แล้ว ลูกโดดเราก็ใส่แล้ว ใส่ลูกโดดลงไปเรียบร้อยแล้ว บักหุ่งเราก็ฝานเรียบร้อย เราเข้าตู้แล้วเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อ มาเบิ่งมาแยง ผมก็สิขอตัวเด้อบัดพี่น้อง แม่บ้านมาก็สิตำบักหุ่ง ของแซ่บ กล้วยหอม ตำบักหุ่งขึ้น พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง พู้นล่ะ ตอนตำบักหุ่งพู้นล่ะ ไปแล้วครับ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนหลายๆ คำใดเว้าบ่สุภาพ วาจาใดก็เว้าบ่ม่วน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับ